ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับ ทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับตรงประเด็นวันนี้นะครับก็เมื่อเช้าเราเพิ่งออกบทวิเคราะห์ประจำเดือนนะครับ ซี เอ โอ Monthly Conviction นะครับก็จะมาสรุปวิวแล้วก็คำแนะนำการลงทุนให้ฟังกันนะครับ ถ้าเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนนะครับมันจะมีตัวเลขทั้งที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตนะครับโดยเฉพาะในสหรัฐนะครับกับตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมา ดีกว่าคาดนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับจะคือคือก็ต้องบอกว่ามันก็สนับสนุนมุมมองเรานะครับว่า ความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับแต่ว่าก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นลักษณะของการที่จะกลับเข้าสู่ เศรษฐกิจขาขึ้นรอบใหม่นะครับจนกว่าเงินเฟ้อจะลงนะครับแล้วก็เงินเฟ้อจะลงได้ก็ต้องมีการเติบโตที่ช้ากว่าปกติอยู่สักช่วงหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นภาพใหญ่นะครับคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะมาไฮไลท์เรื่องของการลงทุน นะครับที่เราเคยแนะนำไปด้วยนะครับตั้งแต่ออกบทวิเคราะห์ Mid Year Outlook มานะครับ คอหลักๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะมาไฮไลท์ความแพงของหุ้นสหรัฐนะครับที่เรามีน้ำหนัก underweight ความน่าสนใจของหุ้นยุโรปนะครับรวมทั้งเรื่องของ trading idea ที่เราแนะนำในหุ้นจีนกันนะครับ ถ้าเป็นในมุมของ Product นะครับวันนี้ที่จะไฮไลท์ก็คือจะเป็นทางด้าน Satellite Portfolio ทางด้านขวามือนะครับ ในรายการสองกับอันที่สามนะครับอันที่สองนี้ก็คือหุ้นยุโรปนะครับเราก็แนะนำเป็นกองของ BlackRock นะครับ เป็นกอง BlackRock นะครับ Continental Europe Flexible นะครับแล้วก็จะมีกองที่เป็น เอฟ ไอ เอฟ ลงในไทยได้ด้วยนะครับมีกองที่ชื่อว่า MEURO นะครับแล้วก็ ที เอ็ม บี อี จี นะครับส่วนหุ้นจีนวันนี้นะครับ นอกจากจะแนะนำลงทุนเป็นกองทุนหุ้นจีนเนี่ยสามารถลงเป็น Structure Note นะครับสำหรับคนที่คิดว่าราคาหุ้นจีนขึ้นมาแล้วนะครับอาจจะกลัวเรื่อง downside risk นะครับอาจจะเป็นเน้นเรื่อง yield มากกว่า capital gain นะครับแล้วก็มีเรื่องของ capital protection ระดับหนึ่งนะครับก็สามารถลงเป็น auto callable นะครับซึ่งวันนี้เราจะมีการสัปดาห์นี้นะครับเราจะมีการออก auto callable ที่อิงกับหุ้นจีนที่เป็นหุ้นเทคขนาดใหญ่สองตัวนะครับก็คือ Tencent แล้วก็ Alibaba นะครับ นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์เสี่ยงโดยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับหุ้นทั่วโลกเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลายประเด็นนะครับความเสี่ยง เศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐลดลงนะครับตัวเลขออกมาค่อนข้างทนทานนะครับเรื่องของการประมาณการกำไรผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับใน region หลักๆทั้งหมดนะครับส่วนหุ้นจีนเองนะครับที่ค่อนข้างจะอ่อนตัวในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวดีในแง่ของ การที่ทางการออกมาส่งสัญญาณกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ถัดไปเป็นสินทรัพย์ที่เราแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับสินทรัพย์ปลอดภัยตราสารหนี้คุณภาพสูง ทั่วโลกนะครับก็ค่อนข้างแฟลตนะครับติดลบเล็กน้อยจนถึงบวกเล็กน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าบอนด์ยิลด์เนี่ยมันปรับขึ้นมาแถวแถว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังอยู่ในกรอบที่เราที่เรามองไว้นะครับตัว ten year yield ที่ประมาณ สามจุดห้า จนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็หมายความว่าบอนด์ยิลด์ยังไม่ปรับลดลงนะครับเราก็ยังไม่ได้ capital gain แต่ถึงไม่ได้ capital gain นะครับถ้าเราดูในช่อง year to date return นะครับแล้วก็คูณขึ้นมาเป็นอัตราต่อปีนะครับในเจ็ดเดือนแรกเนี่ย นักลงทุนที่ลงตามเรานะครับก็จะได้ return ประมาณสัก ห้าจนถึง หกเปอร์เซ็นต์ ในอัตราต่อปีนะครับก็ถือว่า ถึงแม้ไม่มี capital gain นะครับแต่ก็มีผลตอบแทนในแง่ของ income เนี่ยที่ใช้ได้เหมือนกัน นะครับในแง่ของสินทรัพย์ทางเลือกนะครับเดือนที่ผ่านมาตัวที่ดีสุดจะเป็น commodities นะครับบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าก็เป็นเรื่องของความเสี่ยง เศรษฐกิจถดถอยที่ลดลงนะครับแล้วก็เรื่องของ supply cut ของกลุ่ม OPEC Plus ในช่วงที่ผ่านมานะครับตัวที่ดีอันดับถัดมานะครับจะเป็น global REIT ที่เราแนะนำอยู่นะครับบวกขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการที่มันถูกเทขายไปแรงนะครับแล้วก็ตอนนี้ bond yield เริ่ม นิ่งระดับหนึ่งนะครับถึงแม้จะเด้งบ้างแต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ตัว global REIT ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ทีนี้ไปเรื่องของธีมภาพใหญ่ที่สำคัญนะครับก็คือว่า ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะในสหรัฐที่ออกมาตั้งแต่เราออก Mid Year Report นะครับช่วงต้นเดือนนี้ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ตัวเลขทางด้านเกี่ยวกับการเติบโตดีกว่าที่คาดแล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับต่ำกว่าคาดนั้นเป็นข่าวดีทั้งคู่นะครับก็ยิ่งเป็นการสนับสนุนนะครับมุมมองเราที่เราเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยสามารถปรับสมดุลนะครับเอาเงินเฟ้อลงไปได้นะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องเจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะขัดแย้งกับมุมมองเรานิดนึงนะครับก็คือพอตัวเลขการเติบโตดีอย่างนี้นะครับก็มีคำถามตามมาว่าจริงๆแล้วที่เราเชื่อว่าเศรษฐกิจจะต้องชะลอตัวไปสักระยะเวลาหนึ่งนะครับเพื่อเอาเงินเฟ้อให้ลงเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ชะลอหรือเปล่านะครับมันอาจจะทะยานขึ้นไปเลยนะครับเรียกว่า take off ต่อไปเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่า โอกาสไปในทาง take off ไปเลยเนี่ยนะครับสูงขึ้น แต่เราคิดว่า base case หรือกรณีฐานหลักๆเนี่ยเรายังเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังน่าจะต้องโตต่ำไปสักประมาณ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ จนกว่านะครับเงินเฟ้อจะลงแล้วกลับเข้าสู่เศรษฐกิจขาขึ้นรอบใหม่ได้นะครับก็ต่อเมื่อต้องมีการปรับลดดอกเบี้ยจากเฟดแล้วนะครับซึ่งเราคิดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเร็วก็คือไตรมาสสองปีหน้านะครับ ทีนี้ ถามว่าทำไมเราไม่ได้ bullish ขนาดนั้นนะครับในภาพเศรษฐกิจสหรัฐถึงแม้เงินเฟ้อตัวเนี้ยถึงแม้ว่า จี ดี พี ไตรมาสสองที่เพิ่งประกาศออกมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับออกมาที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าศักยภาพที่ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สูงกว่าการคาดการณ์ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอสมควรนะครับ ที่เราไม่ได้มองเป็นบวกมากเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือ ตัวที่เป็น swing factor เนี่ยต้องบอกว่ามาจาก non residential investment นะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีผลบวกจริงๆจากเรื่องของ นโยบายนะครับภาครัฐนะครับที่ออกพรบต่างๆมาในสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น Chips Act นะครับก็คือการกระตุ้นการลงทุนในเทคโนโลยี อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับหรือว่า ไอ อาร์ เอ นะครับ Inflation Reduction Act นะครับก็คือจะมีส่วนหนึ่งนี้ที่เป็นการไปส่งเสริมการลงทุนใน Clean Energy ด้วยนะครับแล้วก็ตัว Infrastructure Spending Act นะครับอันนี้ก็ช่วยเรื่อง Infra Investment นะครับแต่ว่าอันนี้เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับระยะกลางนะครับเป็นต้นไปนะครับระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็น ภาพที่จะมาช่วยในแง่ของ จี ดี พี แรงๆขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับตัว non residential investment ดูตรงรายการที่เขียนว่า equipment นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ non residential นะครับ ก็ต้องบอกว่ามัน จริงๆมันเหวี่ยงนะครับ quarter ที่หนึ่งเนี่ยลงไปแรงนะครับแล้ว quarter นี้ปรับขึ้นมา หลักๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องพรบต่างๆที่เล่าไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องของยอดสั่งซื้อเครื่องบินนะครับที่มันมีการเหวี่ยงโดยธรรมชาติของมันนะครับแล้วก็ไปเหวี่ยงเป็นบวกในไตรมาสสองนะครับ ทีนี้ตัวหลักๆที่เราจับตามองนะครับจะเป็น item ที่อยู่บนสุดนะครับที่เขียนว่า consumer spending นะครับอันนี้จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสหรัฐนะครับก็ต้องบอกว่า quarter สองเนี่ยใช้ได้นะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการเติบโตต่อปีนะครับแต่ว่ามันชะลอลงจากไตรมาสหนึ่งอย่างแรงเหมือนกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ลงมาเหลือ หนึ่งจุดหก นะครับถ้าไปดู รายการย่อยๆเนี่ยต้องบอกว่ามีตัวช่วยหนุนหลักๆอันเดียวนะครับคือเรื่องของ service นะครับถ้าเป็นในแง่ของการใช้จ่ายกับการซื้อสินค้าเนี่ยชะลอลงแรงนะครับจาก หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ จุดเจ็ด แล้วก็ถ้าดูตัว durable นะครับหรือว่าเป็นการใช้จ่าย สินค้าคงทนเนี่ยชะลอลงแรงมากนะครับจาก สิบหกจุดสาม เหลือ ศูนย์จุดสี่ นะครับต้องบอกว่าไตรมาสหนึ่งมันมีปัจจัยพิเศษนะครับเรื่องของการปรับ compensation ของ Social Security นะครับที่เป็น one time ปรับขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของอากาศที่มันอบอุ่นกว่าคาดนะครับก็เป็นการกระตุ้น activity ต่างๆแต่ว่าวันนี้มันมีการชะลอตัวลงมาอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับ ทีนี้อีกอันนึงที่อาจจะเป็นความหวังได้เหมือนกันนะครับคือ residential investment นะครับถ้าไปดูเนี่ย มันจะอยู่ในรายการที่สองนะครับ มันยังติดลบอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ติดลบเพิ่มเติมแล้วนะครับมันได้รับผลกระทบหนักมากนะครับจากการปรับดอกเบี้ยขึ้นไปสูงนะครับ housing sector เนี่ยเป็น sector ที่ sensitive กับดอกเบี้ยนะครับพอดอกเบี้ยขึ้นแรงขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้มันร่วงลงแรงไปพักใหญ่นะครับวันนี้เริ่ม flat นะครับแล้วส่งสัญญาณว่าอาจจะ bottom out ไปแล้วนะครับซึ่งซึ่งเราเชื่ออย่างนั้นนะครับถ้าดู activity ในแง่ของ housing start นะครับการเริ่มสร้างบ้านกราฟ ด้านซ้ายบน นะครับหรือว่าตัว home sales นะครับขวาบนเนี่ยจำกัดนะครับเป็นตัวที่ทำให้ demand เทียบกับ supply แล้วเนี่ยถึงแม้ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้นะครับก็ ยังมี demand supply ที่ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือเราเชื่อว่ามันจะ rebound ไม่ได้แรงนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยวันนี้คนกู้บ้านก็ยังกู้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พวก developer นะครับก็ยังต้องมีมีอัตราการกู้ยืมนะครับดอกเบี้ยที่สูงอยู่ นะครับแต่ว่าด้วย supply ที่จำกัดนะครับ มันจะเป็นผลดีนะครับกับราคาบ้านนะครับกราฟซ้ายล่างนะครับราคาบ้านเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยเป็นผลประโยชน์ทางอ้อมต่อราคาบ้านด้วยนะครับเพราะว่าคนที่มีบ้านอยู่แล้วนะครับเราก็เคยกู้ซื้อบ้านนะครับไว้ที่อัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยวันนี้ไม่กล้าขายบ้านนะครับเพราะว่าถ้าขายบ้านเนี่ยเราไปซื้อบ้านใหม่เนี่ยมันจะต้องกู้ที่อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นก็เลยกลายว่าไม่มี supply ของบ้านนะครับมือสองเข้ามาในตลาดเท่าไหร่เลยนะครับทำให้ราคาบ้านเนี่ยมันปรับขึ้นได้เช่นเดียวกับค่าเช่านะครับค่าเช่านี่ก็ตามราคาบ้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปหน้านี้คือว่าอาจจะไปหวังนะครับเรื่องของ residential investment ที่จะกระตุ้น จี ดี พี แรงๆใน สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะยากนะครับจนกว่าดอกเบี้ยมันจะลงนะครับถึงจะกลับมาได้แต่ว่าเรื่องราคาบ้านกับค่าเช่าเนี่ยมันจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถัดไปนะครับข่าวดีทางด้านเงินเฟ้อนะครับสรุปเร็วๆก็คือว่าเงินเฟ้อ พื้นฐานนะครับที่เฟดเขาดูเนี่ยก็คือ Core พี ซี อี Inflation ล่าสุดนะครับออกมาที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ต่ำกว่าคาดที่ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสาม นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือว่าไปเทียบกับการคาดการณ์ของเฟดนะครับตารางด้านซ้ายนะครับถ้าเราดูปี สองพันยี่สิบสาม Core พี ซี อี นะครับจะเห็นตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดก็คือไตรมาสสี่เฟดเชื่อว่าจะลงไปอยู่ที่ สามจุดเก้า วันนี้ สี่จุดหนึ่ง เนี่ยแทบจะไม่ต่างกับ สามจุดเก้า แล้วนะครับมันหมายความว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันขยับเข้าไปใกล้ๆกับ target ของเฟดแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับไม่ใช่ target long term นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะถึงจุดที่เฟดอาจจะต้อง หยุดปรับขึ้นดอกเบี้ยได้แล้วนะครับก็เป็นที่มานะครับเราก็มั่นใจมากขึ้นเรื่องของธีม peaking interest rate นะครับดอกเบี้ยใกล้จุดสูงสุดมันก็จะสนับสนุนนะครับการลงทุนหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น global REIT นะครับก็ช่วยนะครับเรื่องของบอนด์นะครับตราสารหนี้คุณภาพสูงก็ช่วยนะครับเรื่องของทองคำก็ช่วยเช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่า อยากจะเรียนว่ามันก็มีเหรียญสองด้านนะครับ ด้วยความที่ ราคาค่าเช่าบ้านเนี่ยมันยังขึ้นต่อนะครับซึ่งเป็น item ที่สำคัญในตะกร้าเงินเฟ้อแล้วก็วันนี้ตลาดแรงงานนะครับมันมีการปรับตัว ปรับสมดุลอ่อนตัวลงมาบ้างนะครับในแง่ job opening กราฟทางด้านขวามือแต่ว่ายังอยู่สูงกว่าโควิดก่อนโควิดพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายเงินเฟ้อมันจะไม่ได้ลงเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเฟด ยังต้องคงดอกเบี้ยไว้จนกระทั่งอย่างเร็วที่สุดนะครับจะปรับได้ครั้งแรกปรับลงครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นไตรมาสสอง สองพันยี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ดอกเบี้ยอาจจะอาจจะสูงไปอย่างน้อยประมาณสัก สามนะครับไตรมาสนะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะ ทีนี้ก็มาดูนะครับ action ของ Central Bank ต่างๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีประชุมของสาม Central Bank หลักเลยนะครับอย่างที่เรียนนะครับ เฟดเนี่ยน่าจะใกล้ peak มากแล้วนะครับเขาปรับดอกเบี้ยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า นะครับแต่ว่าส่งสัญญาณว่าการปรับครั้งถัดไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็น data dependent ละยังไม่ได้ชัวร์ว่าจะปรับขึ้นแน่นอนนะครับต้องดู data ก่อนนะครับแล้วก็เราเชื่อว่านะครับแล้วก็สอดคล้องกับตลาดด้วยนะครับ ว่าอย่างมากเนี่ยปรับขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรืออาจจะไม่ปรับขึ้นเลยนะครับก็ถือว่าใกล้สิ้นสุด cycle นี้แล้ว อี ซี บี คล้ายๆกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับขึ้นอีก จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า กักๆเหมือนกันนะครับไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นในครั้งถัดไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าปรับขึ้นไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งใกล้สุดท้ายมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่คนอาจจะกังวลกันนะครับเวลาไปลงทุนในสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยว่าเวลาเฟดเนี่ยใกล้ peak แล้วเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มันจะอ่อนลงมาหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่า ดอลลาร์ก็จะ peak ไปด้วยนะครับถ้าเราดูกราฟด้านขวาล่างเนี่ย ดอลลาร์มันร่วงลงมานะครับ dollar index จากหนึ่งร้อยสิบห้านะครับลงมาอยู่ในกรอบประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า นะครับ แต่ว่า key คือว่าเราไม่คิดว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะ ลงไปแรงๆจากนี้นะครับเราเชื่อว่าอาจจะเป็น sideway มากกว่านะเพราะว่าถ้าดู Central Bank หลักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี ซี บี นะครับหรือไปดู ยู เค ก็ได้นะครับออสเตรเลียเนี่ยทิศทางดอกเบี้ยคล้ายกันหมดนะครับถึงแม้เฟดใกล้ peak นะครับที่อื่นก็ใกล้ peak เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าดูกราฟด้านบนนะครับตัว bond yield สองปีของทุกประเทศที่กล่าวมาเนี่ยมันก็ทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าดอลลาร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นขาลงแรงๆนะครับน่าจะเป็นลักษณะ sideway หรือ sideway down มากกว่านะครับ มีอันนึงนะครับที่มี action ที่ต่างจากพวกนะครับคือ Bank of Japan นะครับ แบงก์ชาติของญี่ปุ่นที่มีการเซอร์ไพรส์นะครับจากที่ดำเนินนโยบายที่ผ่อนคลายมากๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนนโยบายใดๆนะครับยังคงดอกเบี้ยติดลบอยู่ยังคงทำ yield curve control นะครับคุมตัว bond yield สิบปีของเขาไว้ที่แถวๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกลบไม่เกิน จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กลายเป็นว่าเขาเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับบอกว่าตัว ten year yield ของเขาเนี่ย over time ก็คือสามารถทยอยปรับขึ้นเป็นแถวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มความเข้มงวดนโยบายนะครับปล่อยให้ดอกเบี้ยมันสูงขึ้นมานะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็จริงนะครับแต่ว่าในแง่ของเยนหรือว่า bond yield สิบปีของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ react มากนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็เข้าใจได้นะครับแบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ยคงไม่อยากจะช็อกตลาดนะครับแล้วก็กระทบเศรษฐกิจแรงๆระยะถัดไปถ้าต้องเปลี่ยนนโยบายนะครับก็เลยมีการปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า ของญี่ปุ่นเองเนี่ยผลกระทบต่อ bond yield หรือค่าเงินทั่วโลกนะครับก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้แรงมากเหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้ก็จะมาสรุปนะครับก่อนที่จะไปเรื่องหุ้นต่างประเทศนะครับว่า เรื่องของมุมมองระยะสั้น หกถึงสิบสอง เดือนนะครับใน asset class หลักๆเรายัง คงไว้เหมือนเดิมนะครับยังมีมุมมองระมัดระวัง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการ underweight สินทรัพย์เสี่ยงหลักๆอย่างหุ้นไทยหุ้นเทศนะครับแล้วก็ high yield bond แล้วก็ overweight สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับตราสารหนี้คุณภาพสูงนะครับเงินสดแล้วก็ทองคำแต่ว่าเห็นโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงบางอันมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเรา overweight หุ้นยุโรปนะครับแล้วก็ overweight ตัว global REIT นะครับรวมทั้งมี trading idea ในหุ้นจีนด้วยนะครับ ทีนี้เราไปลงลงราย region ของหุ้นกันนะครับ ราย sector ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปรับมุมมองมาเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมนะครับอันนี้ถึงสิ้นเดือนแล้วนะครับก็ต้องถือว่า so far so good นะครับยังค่อนข้างถูกต้องนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เราให้ underweight หุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็ overweight หุ้นยุโรปนะครับตั้งแต่ทำมาก็หุ้นยุโรปบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นสหรัฐบวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในแง่ของหุ้นจีนนะครับก็บวกขึ้นมา เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนับตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมแล้วก็ถ้านับตั้งแต่เราเปิด Trading Idea กลางเดือนมิถุนายนนะครับตอนแรกมันติดลบไปพักหนึ่งนะครับวันนี้กลับขึ้นมาบวกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วในแง่ของ sector นะครับที่เราแนะนำว่าอย่าไป chase หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นมาค่อนข้างแพงนะครับก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับให้ไปแนะนำคือถ้าจะลงในหุ้นกลุ่ม growth คล้ายๆหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยให้ไปลงใน communication service แทนนะครับซึ่งมี valuation ที่ต่ำกว่านะครับตั้งแต่แนะนำไปนะครับมันก็บวกขึ้นมา เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หุ้นกลุ่ม tech เนี่ยบวกแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่า so far ก็ยังถูกต้องอยู่นะครับทีนี้เราไปดูนะครับว่าเหตุผลที่ underweight หุ้นสหรัฐนะครับหลักๆที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่หุ้นสหรัฐปรับขึ้นมาเยอะนะครับ year to date ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลักๆจากสิ่งที่เรียกว่า re-rating นะครับก็คือการที่มันปรับ พี อี ขึ้นมาเทรดสูงขึ้นนะครับไอการปรับสูงขึ้นของ พี อี เนี่ยมัน contribute ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาหุ้นที่ขึ้นนะครับถือว่าสูงมากตัวประมาณการกำไรเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับในขณะที่หุ้นยุโรปนะครับเรื่อง re-rating พี อี ที่สูงขึ้นเนี่ย account for ประมาณสักไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นก็หุ้นยุโรปเนี่ยมันดูราคาน่าสนใจกว่าเยอะนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปดู pattern ในอดีตนะครับเส้นสีส้มนะครับก็คือจะแสดงให้เห็นเรื่องหุ้นสหรัฐที่มีการปรับ พี อี ขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเทียบกับในอดีตนะครับในเจ็ดเดือนแรกของปีเนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงมากแล้วก็มาพลอตให้ดูทางด้านขวามือนะครับแกนราบก็คือว่าตัว re-rating นะครับ valuation ปรับขึ้นมาเท่าไหร่ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในจุดสีส้มนะครับแล้วก็เทียบกับแกนตั้งนะครับว่าปีหน้ามีการประมาณการหุ้นเนี่ยว่าจะมีการเติบโตกำไรเท่าไหร่นะครับก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่ามันเทียบกันไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับคือไอการปรับ valuation ที่แพงขึ้นเนี่ยมันสูงกว่าการเติบโตของกำไรค่อนข้างเยอะนะครับมันมันมีความเสี่ยงที่จะมี correction หรือการปรับลดลงของราคาหุ้นในระยะถัดไปได้เหมือนกันนะครับในส่วนของหุ้นสหรัฐนะครับถ้ามีการผิดหวังขึ้นมานะครับ เราไปดู งบนะครับ กลุ่มเทคในสหรัฐนิดนึงนะครับในภาพรวมต้องถือว่าดีนะครับคือประมาณการกำไร นะครับตัวนี้เรื่องของ ผลกำไรที่ออกมาในไตรมาสสองนะครับแล้วก็รายได้ด้วยนะครับเทียบกับประมาณการเนี่ยดีกว่าคาดทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าพอไปดูไส้ในเริ่ม mix นะครับตัวที่ดีชัดๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ online advertising นะครับอย่างที่เราเรียนไปที่เราชอบกลุ่ม communication service ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเรื่องของ online advertising นะครับที่มีทิศทางการปรับประมาณการที่ดีขึ้นด้วยนะครับมัน Alphabet Meta นะครับเรื่องของ guidance นะครับ Alphabet นี้ไม่ได้ให้ guidance นะครับแต่ว่า Meta เนี่ย guidance ในแง่ของ online advertising revenue เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับในขณะที่ Microsoft นะครับอยู่ในหุ้นกลุ่ม Tech นะครับ ออกมา beat ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าดู guidance เนี่ย ไม่ไม่ได้ถึงกับดีมากนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับ พี ซี นะครับหรือ Personal Computing เนี่ยดูดูแนวโน้มเนี่ยอาจจะแย่ลงนิดหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้ ถ้ามาดูหุ้นยุโรปนิดหนึ่งนะครับที่เราชอบเนี่ย บางคนอาจจะกังวลนะครับถ้าติดตามเรื่องของดัชนีชี้นำเศรษฐกิจหรือ พี เอ็ม ไอ ในยูโรโซนเนี่ยมันแย่ลงนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าดู pattern ในอดีตเนี่ยดัชนีตัวนี้มันเป็น contrarian indicator นะครับถ้าลงมาลึกในระดับประมาณ สี่สิบ กว่านะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ย ในระยะถัดไปนะครับหกเดือนสิบสองเดือนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะเห็น ตัว return ของหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะดีเป็นพิเศษนะครับเหตุผลก็คือว่ามันมักจะตามมาด้วยการผ่อนคลายในเชิงนโยบายนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับเราคิดว่าเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของ European Central Bank เนี่ยมันก็น่าจะผ่านจุดนะครับใกล้ผ่านจุดสูงสุดแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เงินเฟ้อในยูโรโซนนะครับก็ปรับตัวลงเร็วเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ระยะปีหน้าเนี่ย เราอาจจะเริ่มเห็นนะครับ European Central Bank เนี่ยมีการลดดอกเบี้ยได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในแง่ของผลประกอบการนะครับ แปลงมาเป็นเรื่องของการคาดการณ์กำไรนะครับของหุ้นยุโรปนะครับเทียบกับสหรัฐ ถ้าเราดูหุ้นที่ประกาศออกมานะครับในกลุ่มแบงก์แล้วก็ดูการปรับประมาณการ นะครับ ของปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับดูกราฟด้านขวาอันเดียวเลยก็ได้นะฮะ สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของสหรัฐนะครับจะเห็นว่ามีการปรับประมาณการลงทั้ง ปี สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นะครับถึงแม้กลุ่มแบงก์ในไตรมาสสองสหรัฐจะออกมาดีกว่าคาดนะครับแต่ว่าของยุโรปสีฟ้าอ่อนเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีการปรับประมาณการขึ้นนะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเชื่อว่าหุ้นยุโรปเนี่ยมันมี prospect ที่ดีกว่านะครับ ถัดไปก็จะเป็นหุ้นจีนนะครับกราฟด้านซ้ายมือจะโชว์ให้เห็นนะครับตั้งแต่เราแนะนำมาช่วงกลางเดือนมิถุนายน นะครับตัวหลักๆที่เราแนะนำคือเส้นบนสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็น อี ที เอฟ เอ็ม เอส ซี ไอ China นะครับหรือที่เรียกว่า เอ็ม ซี เนี่ย จากตอนแรกนะครับที่ขาดทุนไปก่อนประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้กลับมาบวกนะครับเทียบกับจุดเริ่มต้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ละแล้วเราก็คิดว่าปัจจัยหนุนยังมีอยู่นะครับในระยะสั้นที่เราแนะนำ Trading Idea ในกรอบไม่เกินหกเดือนเนี่ย อันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจากรัฐบาล เนื่องจาก เรื่องของการเติบโตนะครับมันแผ่วกว่าที่คิดเยอะนะครับแล้วก็หลังจากการประชุม Politburo นะครับคณะกรรมการกลางการเมืองของจีนเนี่ย ถึงแม้ไม่ได้มีการกระตุ้นขนาดใหญ่ออกมานะครับแต่ว่ามีการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะครับว่าจะต้องพยายามพยุงการเติบโตไว้นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณผ่อนคลายในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินการคลังนะครับเรื่องของ regulation นะครับเรื่องของ local government funding นะครับแล้วก็เรื่องของ consumption ของเศรษฐกิจจีนโดยรวมนะครับก็ต้องถือว่า ตัว trading idea นี้ยัง on อยู่นะครับเรา target return ไว้ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะมีการอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้หุ้นจีนมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับถ้าเอาจากจุดต่ำสุด ช่วงประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับขึ้นมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางคนอาจจะเริ่มกังวลนะครับว่าขึ้นมาแล้วไม่อยากจะซื้อตามนะครับวิธีหนึ่งที่อาจจะลงทุนได้นะครับก็คือลงผ่าน Structure Note นะครับที่เป็น Auto Callable นะครับมันจะมี protection ระดับหนึ่งนะครับระดับ knock in นะครับเซว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับถ้าไม่ลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยก็ยังได้ดอกเบี้ยนะครับในอัตราประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าต่อปีนะครับมันก็อาจจะเป็นแนวทางการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์จากหุ้นจีนได้เช่นเดียวกันนะครับในกรอบประมาณ สามถึงหก เดือนข้างหน้าซึ่งเราก็แนะนำนะครับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการกระตุ้นของภาครัฐของจีนนะครับการผ่อนคลาย regulation นะครับก็คือหุ้น Alibaba แล้วก็หุ้น Tencent นะครับ ครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ โดยสรุปนะครับก็ยังคงคำแนะนำ นะครับถ้าเป็นในแง่ของหุ้นนะครับทั่วโลกเนี่ยก็คือยังแนะนำหุ้นยุโรปนะครับ หุ้นจีนนะครับแล้วก็หุ้นใน sector Communication Service นะครับ ครับก็พบกันได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า สิบเอ็ดโมงนะครับทางช่อง EDGE Invest ครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile